ค่ะ สวัสดีตอนช่วงกลางคืนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ ส้มยูสุค่ะ ก็คือเป็น ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าส้มยูสุ มันนำมาจากเกาหลีค่ะ อันนี้ค่ะ กระปุกนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ ชงทานนะคะ มันได้ความอร่อยค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เลยชอบทานนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมาเสนอวิธีการชงให้ดูนะคะ ก็ สำหรับคนที่ ชอบทานผลไม้แต่ว่าไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีผลไม้สดนะคะ ก็ตัวนี้ก็แนะนำได้เลยนะคะ ก็ ใส่ลงไปสักสองช้อนค่ะ แล้วก็ ตักขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่ว่า อันนี้เราใช้น้ำเย็นค่ะ เพราะเนื่องจาก เรียกว่าอะไรคะ น้ำเย็นมันอ่า ทานทานแล้วแบบว่าสดชื่นดีค่ะ ก็เลย ผสมกับน้ำเย็นนะคะ ก็ตามชอบเลยนะคะ ช้อนสองช้อนสามช้อนแล้วแต่ตามชอบ แล้วแต่ชอบหวานชอบมากหวานมากหวานน้อยนั่นเองนะคะ ก็ ใส่ลงไปอีกสักช้อนหนึ่งค่ะ ชอบที่เขามีเนื้อส้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ส้มส้มก็เช่นที่ทราบกันอยู่แล้วจะมี วิตามินนะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเราสดใสนั่นเองนะคะ ก็ ลองทำทานดูนะคะ อันนี้คือทำทานเองที่บ้าน แต่ถ้าสนใจก็เชิญที่ร้านนะคะ คาเฟ่ของเรานะคะ เพราะว่าเราทำ ปรุงให้สดๆเลยนะคะ ก็คือผสมให้สดๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็ เติมน้ำแข็งลงไปนะคะ เติมน้ำแข็งลงไปใส่แก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทลงไปแล้วก็ ชิมให้ดูนะคะ ว่า อร่อยมากแค่ไหนนะคะ แต่จริงๆก็ชิมแล้ว แต่ว่าอยากให้ทางช่องอะค่ะ ได้เห็นวิธีการ ส่งส้มยูสุนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วคนไปเลยค่ะ คนไปเลย คนให้มันเข้ากันนั่นเองนะคะ แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ หวานมากก็ใส่เพิ่มอีก ถ้าหวานน้อยก็ ใส่นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้า ไม่หวานก็ใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ แต่ถ้าต้องการหวานก็ประมาณ สามสี่ ช้อน แต่ถ้าสองช้อน สองช้อนครึ่งหรือสามช้อนกำลังดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีเนื้อส้มด้านบนด้วยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ มันจะมีเนื้อส้ม แล้วก็ท็อปด้านบนเลยนะคะ นี่ค่ะ ท็อปด้านบนของแก้วเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะชิมให้ทาน ชิมให้ ลองชิมให้ดูนะคะ ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ ชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยค่ะ ก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้หวังว่าจะชอบเมนู healthy ค่ะ ก็คือ เราจะดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะดื่มตอน อ่า เช้าก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้หวังว่าจะชอบเมนูส้มยูสุไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เรียนเชิญที่คาเฟ่ของเรานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ